ไอ้กี้กี้ฮัลโหล นี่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 
มันก็อยู่นะแต่ พูดไม่ได้วะ
ไม่บัก
ยายมาอีก
ไอ้ทักไอ้ทักไอ้ออฟกูขอหน่อยคนละสิบ
โอ้น่าจะดับ
เข้าประตูไม่ได้เราอะ
เฮ้ยนี่ไงเอ็ม
เฮ้ยเราเราต้องขังผีแล้วไม่ต้อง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 
ตัน
นี่พระโดนลักพาตัว
บอสมันโดนตัวอะไรบอส
แกงรักเด็ก
ตันวิ่งนะ
โอ้โห
อะไรเฮ้ยตู้เหรอ
เฮ้ย
มาแล้ว
บอสขอเลือดบอสขอเลือด
ไอ้บอสบอสปิดไมค์
อ้าว
โอ้โห
ไอ้ทักเข้าไปในฐานนี้เผื่อได้
นะ
ฮะวอเตอร์ไว้
โก้
หยุดแม่กูมันบัก
เฮ้ยมันเป็นตัวใหญ่เฮ้ยกี้ตึ๊ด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 
เฮ้ยโกคู โกคูเปิดประตู
ดูดาร์กมันเลย
ไหนดัก
เละ
Let's shout together at full power
ไอ้บอสเห็นอะไร
ฮะเห็นโกคู
อ้าวไปยัง
ต้องทำอะไร
กูดูตูดมันอยู่ยังไม่ไปมันอยู่นี่
ตุ๊ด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 
ใครเล่นเฮียอะไรอีก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยมาไอ้เฮ้ยมา
กูโดนอีกแล้ว
มาจัดการ
ปืนปืนปืนตก มันสลบอยู่มันสลบอยู่ตัน
ไอ้ปืนใครมีปืนยิงมัน
สลบอีกแล้วสลบอีกแล้ว ปืนกูอยู่ไหนตันไปหาหาเลย ไปหน้าประตูนั่นหน้าประตูซ้ายมือ ซ้ายมือมึงหลังมึงหลังมึงหลังมึง หลังมึงตันหลังมึง
ตรงหน้าประตูเลยตรงหน้าประตูเลยไอ้ตัน
เฮ้ยมันรอแล้วมันรอแล้วบอลรอแล้วบอลรอแล้วเอาเลยหลังประตูอยู่ด้านหลังมึงด้านหลังมึง ตันถ้าไม่ตายนะกูจะเกลียดมึงตลอดชีวิต ยิง
กำลังโกคูกันอยู่แล้วนั่นน่ะพูด
เอามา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 
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เปียว
ระวัง
เฮ้ยออกมามามา
โอ้
โอ้ยปาก